สวัสดีครับ ผมสุจินดาอินป้อม นักศึกษา ปวส 1 สัตวศาสตร์ ภาคพิเศษ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน วันนี้จะมาสาธิตวิธีการสนตะพายโค ภูมิปัญญาชาวบ้านแบบง่ายๆให้ชมครับ ขั้นแรกเรามาชมก่อนนะครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการที่เราจะสนตะพายหรือแทงตะพายนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ 1. เชือกมัดวัว ถุงมือทางการแพทย์ 2. เชือกไนล่อน ขนาด 6 มิล หมาดสแตนกระดาษทิชชู่และแอลกอฮอล์ครับ ขั้นแรกเรามาดูวิธีการมัดเชือกก่อนนะครับ เราใช้เชือกไนล่อนขนาด 6 มิล ยาวโดยประมาณ 3 เมตรนะครับ มัดปมที่หัวด้านใดด้านหนึ่ง หัวเชือก มัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดบ่วงอีก1บ่วง ความยาวจากปมอันแรกประมาณ 1 เมตรครับ แล้วก็เอาปลายเชือกที่เรามัดไว้ใส่ในบ่วงครับ เราจะได้ห่วงขนาด 50 เซนครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปคือการบังคับวัวครับ เพราะว่าการจะสนตะพายวัวจะต้องเจ็บครับ เราต้องมัดวัวให้แน่นหนาครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อวัวและผู้แทงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาหมาดนะครับ หมาดคือเหล็กที่สนตะพายนี่นะครับ เป็นสแตนเลสครับ มาเช็ดแอลกอฮอล์ และเอาทิชชู่นะครับ เช็ดที่รูจมูก เพื่อเช็ดพวกขี้พวกขี้ผงน้ำมูกออกนะครับ แล้วเราจะดูส่วนที่บางที่สุดครับ แล้วก็ค่อยๆแทงเข้าไป พยายามอย่าแทงใกล้กระดูกอ่อนนะครับ ถ้าแทงใกล้กระดูกอ่อนจะทำให้วัวเดินถอยหลังครับ เวลาเราจูง เราจะเลือกแทงตรงที่บางที่สุด ต่อไปคือวิธีการร้อยครับ ร้อยทางด้านไหนก็ได้นะครับ พอร้อยเสร็จ เราก็จะเอาเชือกที่เรามัดปากโบโคไว้ตั้งแต่แรกเอาออกนะครับ เมื่อเชือกออกเรียบร้อยแล้ว เราเอาด้านเชือกด้านที่เป็นห่วงนะครับ ร้อยหลังใบหู เอาไว้หลังใบหูวัวนะครับ แล้วมาผูกอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มัดครับ เช็คความตึงด้วยนะครับ ถ้าตึงเกินจมูกวัวจะเป็นแผลครับ เอาพอเหมาะพอควร ไม่ตึงเกินไม่หย่อนเกิน ถ้าหย่อนเกินก็โอกาสที่ขาวัวจะเข้าไปอยู่ในเชือก จะมีครับ มัดเลยครับ มัดตามภาพนี้เลยนะครับ หางเชือกที่เหลืออีกข้างหนึ่งเราจะอ้อมใต้คางมามัด อีกฝั่งหนึ่ง เช่นกันครับ อันนี้ก็เช็คว่า หย่อนไปไหมตึงไปไหมครับ เอาแค่พอเหมาะพอควรครับ แล้วหางเชือกที่เหลือเราจะมัด เก็บ ไว้ข้างนี้ครับ เพื่อเอาไว้ขยับเผื่อวัวโตครับ สามารถขยับได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ สวยงามครับ นี่คือการแทงสะพายแบบเชือกเส้นเดียวครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ขอบคุณครับ